สวัสดีค่ะพี่น้อง กำลังสิล้างมันพี่น้อง กำลังสินึ่ง มันที่ไปขุดมื้อวานนี่จ้า อันนี้สิเป็นมันที่ไปขุดมื้อวานนี่ ได้หลายเติบ สองแม่ลูกขุด แต่สามแม่ลูก สามแม่ลูกขุด อันนี้ของแม่นางหวานเนาะ โดย หัวใหญ่พอดี
อะไร
ดินทรายมันหัวใหญ่พี่เนาะ
ใหญ่ด้วย หัวใหญ่
โดย แผนการอยากเล่นนะ แผนการอยากมาเล่นน้ำ ไผสิบ่รู้แผนการเพิ่น อิหยังมาเนี่ย อะไร ใครทำอะไร ลูกยายติงเอ้ย เอากะละมังมาให้อ้อยเลย ไวๆ เอากะละมังมาให้อ้อยแน่ อิหยังมาเนี่ยพี่น้อง ออกไป เออ ดราม่าอะไรคะ ตัวนี้ก็ต้องล้างตาก่อนนะคะ สิใส่ตาคือเก่า บักเฒ่าอยากเล่นน้ำค่ะ มันหัวใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย เอาสิล้างมัน อันที่หนึ่ง ลอกกาบก่อนบ่ว่าจั่งนึ่งอยู่วะ โอ้ย อยากไปขุดอีกเด้ แต่ว่าเมื่อยเมื่อย <laughs> มันเพิ่มพี่น้องเอ้ย ฝั่งไทยเอิ้นมันหยังวะ ฝั่งไทยเอิ้นมันอะไร เรียกมันอะไร หนูไม่รู้นะคะ มันเพิ่มค่ะ หวานหอมพี่น้องเอ้ย มันอันนี้ เฮ็ดหวานแฮงกะแซ่บ กินดิบก็ได้ว่าซั่น เห็นบ่วะ กินดิบก็ได้อีแม่ โอ้ หัวนี่ขาวคักอีหลี หดสวนแล้วแหละ บ่ หดสวนแล้วล่ะบ่ นี่คือ
ไปเอาน้ำมาก่อนเด้อ
หัวใหญ่ดี ไปขุดลำเขาได้มื้อวานนี่พี่น้อง ขุดลำเขาได้ยังได้ส่ำนี้ เครือมันนั่น มีแต่เครือนี่เนาะ เครือใหญ่เขาขุดเบิดก่อน เฮาสิล้างอีกน้ำหนึ่งพี่น้องจ้า หลังจากน้ำแล้วเนาะ แล้วเฮาก็สิเอาไปนึ่งนะคะ โอ้ หัวนี่งามเลย คือถืกฮอยเสียม <laughs> มีแต่เสียมสับพี่น้อง เจ้าสิลอกกาบแล้วสิ <coughs> สิอันหั่นเป็นชิ้นนะจ๊ะ
ล้างยังไง
ล้างมันลุง
ซื้อยาสูบแน่
แอ ขายยาสูบแน่ ไปใส่เลย หลังร้านผู้ประจักษ์
ย
ยายอยู่หลังร้านพุ้น พลอยโทษสวน
ซื้อยาสูบนะ
มีทอนบ่ มีทอนเฮาก็ มีแต่แจกกัน ได้
เออ
ลงมาซื้อยาสูบค่ะ
คนดีขนาดเนาะ
เออ ดีขนาด ใครอยู่คนดี หญ้ามันจะบ่ตายง่ายแต่ไหน ควายก็ได้กิน
<laughs> โอ้ย แม่สับหลายหัวอีหลี เรื่องขุดมันนี่แม่เก่งเลยพี่น้องเอ้ย สาวเอื้อยได้สามสี่หัวเลยสาวเอื้อย ต้องเอาเสียมเข้าๆ ไปขุดมันอันนี้ เสียมบ่เข้าก็ขุดบ่ได้ แม่ซ้อนก็ขึ้นตั้งแต่เช้าๆ เดี๋ยวเพิ่นขึ้นไป แทนที่จะอยู่เฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้ผัว เครือบักใหญ่หัวส่ำอีหยังนี่ เสร็จแล้วค่ะ ยังอีกหนึ่งถุงค่ะ เสร็จหนึ่งถุงแล้ว อีกถุงหนึ่งค่ะพี่น้อง โอ้ มีแต่หัวใหญ่ๆ เด้อ ยังเหรอ ยังเฒ่า
น้ำได้
มานะ ผมไปเล่นได้ กูตีเท่าไหร่ เอาไปกิน
แช่ไว้ซะก่อนบ่ว่าเนาะ
บ่แช่
น้ำด้วย
บ่แช่
น้อย
หยุดเดี๋ยวนี้ หยุดเดี๋ยวนี้ อย่ามาวุ่นวายกับน้ำข่อย ไปแม่
คันมันนะฮะ มันน่ะ เห็นบ่ คำบายตอนนั้นยังคัน
โอ้ บ่ใส่แนวคาดบ่ได้ดอก โอ้ย ไปแล้วถุงยาง
ตัวดำน่ะ ตัวนั้นตัวไหน บ่ฮู้
แช่ไว้นี่ก่อนพี่น้อง ไว้แป๊บหนึ่งเนาะนะครับ สิมาล้าง ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับพี่น้อง ล้างมันแล้ว โอ้ย เผ็ดกับกล้องเอ้ย มาเข้านี่ไหม เอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่ง ข้อยสิถ่ายเพิ่น เพิ่นเฮ็ดเด้อ เออ ข้อยสิถ่ายเพิ่น มา อย่าไปอยู่กับหมานะ ล่าสุดคลานเป็นหมาแล้วพี่น้อง หมาน้อยเอ้ย ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เดี๋ยวไว้หน่อยหนึ่งก่อน ล้างแล้วก็หน้าตามันก็สิใสๆ งามๆ ตัวนี้ก็ประมาณหกเจ็ดหัวนี่เนาะ